เตรียมตนเตรียมตัวสิไปสัมภาษณ์งานรอบสอง จะแม่นเขาสัมภาษณ์หลาย สาวตุ้มก็แต่งตัวสบายสบาย ว่าอากาศมันร้อนว่าซั้น มันร้อนอีหลี ตื่นขึ้นมาอาบน้ำเหงื่อออกหูดังพอเหยาะ คือจั่งอยู่เมืองไทยนี่ล่ะ บาดนี้ก็ อีก อ่า อีกสิบห้านาทีสาวตุ้มก็สิไปขึ้นรถเมล์เนาะ ก็เลยมาบอกหมู่นี่ล่ะ ในหมู่เพื่อนเพื่อนนี่ล่ะ ว่าสิไปสัมภาษณ์งานที่สมัครไว้ ก็ยกมือท่วมหัวตั่วเนาะ ชั่วโมงนี้ เงินคืองาน งานคือเงิน บ่มีเงินมันสิหันใจได้บ่ คันป่วยมาอากาศก็สิได้ซื้อเดะ ตอนนี้หันใจเอง แต่คันป่วยมานี่ได้ซื้ออากาศ ซื้ออากาศบ่มีเงิน แต่ว่าอยู่นี่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีประกันป่วยอยู่ดอกหวา สาวตุ้มก็ประกันไว้ชั้นหนึ่งอยู่ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาก็ได้อยู่ห้องพิเศษอยู่ดอก แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันมีเนาะ ลูกเต้า เดือนนั้นกันยานี่ก็สิได้เสียค่าเทอมลูกทั้งสองคน คนสวยก็สิเรียนปริญญาโท เรียนปริญญาโทก็สิแม่นแม่นตั่วเป็นผู้ ไปบ่ฮอดกอดบ่หุ้ม เราเป็นแม่เราก็ต้องช่วยลูกเนาะ ส่วน อั่น ผู้บ่าวก็ปีสอง อั่น วิศวกร บ่แม่น architect เขาเอิ้นว่าหยัง บ่แม่นวิศวกร อ่า นักออกแบบบ่ นักออกแบบคิดว่าเด้อ เป็นภาษาไทยเนาะ เราก็ภาษา อั่น ฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษเขาก็ว่า อั่น architect ว่าซั้น ก็ต้องเสียค่าเทอมสองคนก็แพงอยู่ แล้วก็ค่ารถโรงเรียนเดะ ก็ไปรถเมล์ ไปรถเมล์รถไฟนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ด อั่น จ่ายเป็นปีเนาะ เพราะว่าคันจ่ายเป็นเดือนหรือว่าจ่ายเป็นเที่ยวมันก็แพงกว่ากัน คันเราจ่ายเป็นปีมันก็ถูกกว่ากัน ไปสัมภาษณ์รอบสอง ได้ความว่าจั่งใดก็สิมาเว้าสู่ฟังดอก แต่ว่าก็ต้องสู้ล่ะเนาะ อีแม่ว่า ยายโมบอก เกิดเป็นลูกแม่อย่าขี้คร้าน เกิดเป็นลูกแม่ต้องอดต้องทน เกิดเป็นลูกแม่ต้องสู้ สาวตุ้มก็สิสู้คือแม่บอกนั่นล่ะ